นะครับสำหรับหนูน้องดูแล้วอย่าจับกระต่อตัวเล่นกันเองที่ล่างนะครับมันอันตรายนะครับแต่ถ้าลูกใครจะเล่นสิงโตบอกนะครับเราจะให้ลูกท่านอยู่ข้างบนแล้วเราจะสอนให้ฟรีรอบนี้หกชั้นครับขอบคุณเสียงตบมือที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ตบมือให้กำลังใจหน่อยครับ
ขอบคุณครับเสียงตบมือครับ หกชั้นครับยิ่งดูยิ่งหวาดเสียวครับ วัตถุมงคลดีมันเล่นกับเสี่ยงตายดีเหลือเกิน ได้วัตถุมงคลวันนี้ลองของกันเลย หกชั้นชูสองครับ รวยทางเดียวลงมือกันนะ หกชั้นชูสองครับวันนี้ได้วัตถุมงคลมาเราลองของกันเลยครับ
อาจารย์เบาๆอาจารย์นะออกซ้ายเบาๆซ้าย ขวาขวาแนวเบาๆเบาๆ ซ้าย ขวา
ขอบคุณครับเฮียซันมาเสียงให้เราจะพูดครับ ได้ของมาเรา ที่ว่า นะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับขอบคุณครับ